อืม เฮ้ยเขียวเข้มก็อยากกินอะไร ไม่รู้เรากินน้ำ เรากินน้ำแดงดีกว่า ไม่แน่ใจนะว่ามันกินน้ำแดงฉันว่ามันกินเหล้ามากกว่านะ ช่างมันเถอะกิน เท อ่าไปเพื่อน โอ้คุณ โอเคแล้วก็วางเออ วางดีๆนะ แก้วแตกก็ต้องจ่ายค่าเสียหายอีก ไม่เอา ไม่วาง ต้องวางดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเงินถามหาทันทีเลย โอเค เอ้ยเขียว แกอยากกินอะไรฉันจะได้สั่ง อ้าขา ขากระแทกอาจจะไม่ได้ยินแต่โคตรเจ็บเลย ฮะ มันเลอะ เมลอน มันจะไปคิดว่ามันเหมือนเหล้าเลย ไม่เหมือนหรอก เออ เออแกเป็นคน แกเป็นคนเมาหน่ายนะถ้ามันเป็นเหล้าแกโดนต่อยแน่ๆจะคิดว่านะ ยี่สิบนาทีพอ เออได้แน่ใจแล้วว่ามันไม่ใช่มาเหล้าเออ
นี้ผมก็จะวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำกล้องสองตัวนะครับ
อืม ไม่แน่ใจเหรอ
อย่างนี้นะครับ จะให้มันมองใกล้ๆผมนะครับ
เออเริ่มน่ากลัวแล้วสิอืมแก้แตกนะ แล้วต้องจ่ายนะ ไม่เองเลยค่ะ โอเคมันเมาแล้วไอ้เขียวมันเมาแล้ว มันโยนแก้วทิ้งแล้วมันมันไม่น่าไว้ใจแล้ว อ่าก็ค่ะ เองเลยค่ะมาจากไหน น่าโดนตบจัง อย่า ร้องเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ แกคือใครไม่ใช่น้องฉันไม่ใช่เพื่อนจะไปเถอะ อ้าว ฮ่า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  เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เขียวทำอะไรเนี่ยนี่ร้านผมนะผมเป็นน้องพี่ไงอย่าทำผมนะเมาไอ้เมาง่าย เอ้ย จะใครบริษัทอะไรมาจุ้งเกี่ยว ไม่รู้ ผมสามารถเรียกตำรวจได้ว่าผมคือสองพี่หรือแม้ผมจะเป็น ที่ก็ตามอือผมไป ที่ในทางนี้เลย ก็เพื่อมาชวนเองนะแล้วน่าเกี่ยวเลยแล้วแกแค่แต่ยาล่ะ แล้วจะทำตามตำรวจ ตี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  เธอทำไมตำรวจไม่ยอมรับสายใครก็ได้ช่วยผมช่วย ใครก็ได้ใครที่ขอร้องรับสายรับสายรับสายอ้าว อ้าวขาครับ เฮ้ย ตายแล้วเถอะ เอ๊ะ อ้าวสลบไปแล้วเหรอเนี่ยเออ เออ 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 เจ็บมากเลย เออ เออ มีเมาหน่อยอยากกินล่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเออ ยี่สิบนาทีผ่านไป ติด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  ติดติดติด อ่า ช่วยผมด้วย ผมเมา เออเกิดอะไรขึ้น รถขยับดิกิตำรวจ นอนลงไปซะ ก็นอนแล้วนอนแล้ว แกนิสัยไม่ดีเลยนะทำร้ายประชาชนเนี่ย ทำร้ายน้องตัวเองได้ยังพอ อะไรอ่ะผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยน้องแกบอกว่าแกเมาแล้วก็ต่อย ต่อยเพื่อนแกตาย นั่นเห็นไหมนั่นคือหลักฐาน แกวาดหัวเพื่อนแกน่ะ ไหวด้วย เจ็บมากเลย น่ามันสลบไปแล้วนะ สลบคาโต๊ะเลยด้วยประเด็น ตลกน่าเกลียดมากแต่ก็ เออช่วยผมด้วยเออ แกโดนจับแล้วข้อหา ข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนาและ และยิงเท้าตำรวจ ไม่ใช่และตัวเองยิงตัวเองอ๋ออ๋ออ๋อ ตัวเองยิงตัวเองอ๋อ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 ใช่ใช่ อืมและโจจะขอจับกุมแกข้อหา รับแอลกอฮอล์เยอะเกินไป บ๊ายบายพี่ชายหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่นะอืม เอาไงกับตำกับตำรวจเดี๋ยวเราจะจับกุมเขาให้สลบไปก่อนเลย นะอย่าจับผม อืม โอเคจับกุมมันมาเข้ามาแล้ว เข้ามาจับกุมมันอ้า ช่วยด้วยมาจับกุม ไม่อยากได้ มาจับกุมมาแล้ว รับมันขึ้นรถเลย